ไอ GPS ขึ้นน่ะไม่แปลกแต่กูนึกอะไร เลี้ยวไปทางฉะเชิงเทราทั้งที่รู้ว่ามันทางก็ไม่ดีแล้วไปทำไม งงตัวเองมากแต่สรุปสุดท้ายกูก็ไป บ้านกูอยู่คลองหกกูไปนครนายกทำไมก่อน เป็นเพราะอะไรแม่ย่านางไม่ได้ไหว้ รถเพิ่งออกมาใหม่ GPS โทรศัพท์พังผีหลอกหรืออะไร ทุกคนจะเล่าให้ฟังวันนี้ไปพัทยามาใช่ปะก็ไปกับแม่ตามที่ลงคลิปไปเมื่อกลางวันเลย ไปกับแม่กับลูกแล้วจะบอกว่าพัทยาเนี่ยนะไปมาไม่รู้กี่สิบ20รอบ30รอบคือ40 50 80รอบอะ ก็ปกติก็ขับมอเตอร์เวย์ตลอดเพราะว่าบ้านอยู่คลองหกธัญญะใช่ไหมก็กลับมอเตอร์เวย์แล้วก็กลับบ้าน ตลอดแต่วันนี้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้อยู่ๆโทรศัพท์ GPS ค่ะมันขึ้นว่าถ้าไปทางฉะเชิงเทราเวลาจะเร็วขึ้น20นาทีไอ GPS ขึ้นน่ะไม่แปลกแต่กูนึกอะไร เลี้ยวไปทางฉะเชิงเทราทั้งที่รู้ว่ามันทางก็ไม่ดีหนึ่ง แล้วมันก็จะต้องซอกแซกสองแล้วไปทำไม งงตัวเองมากแต่สรุปสุดท้ายกูก็ไปตามทางที่ GPS ขึ้นมาให้พอไปเสร็จปุ๊บขับไปกับแม่2คนมันขึ้นว่าอีก66โลถึงบ้านเราเราก็แบบแม่อีกประมาณชั่วโมงนึงไว้ถึงบ้านก็ขับกันไปชิวๆเรื่อยๆ ขับไปเรื่อยๆหนึ่งเลยทางแย่สองยิ่งขับทางยิ่งเล็ก เล็กลงเรื่อยๆเล็กลงเรื่อยๆสามยิ่งขับรถยิ่งถนนยิ่งไม่มีรถ กูก็งงเลยก็ขับไปจนถึงเท่าไหร่รู้ไหมทุกคน4โลสุดท้ายจะถึงบ้าน อีก4โลถึงบ้านก็เลยแบบแม่นี่มันอีก4โลจะถึงบ้านเรานะชนนหลับอยู่คาตักยายเลยก็เลยหันไปคุยกับแม่แม่อีก4โลจะถึงบ้านเรานะแต่นี่มันไม่มีภาพที่แบบว่าเหมือนบ้านเราเลยนะนี่มันไม่ใช่ละแวกบ้านเราเลยนะนี่มันคือที่ไหนก็เลยไปหยิบโทรศัพท์ที่เปิดแมปขึ้นมาจ้าปรากฏว่ามันขึ้นที่ไหนรู้ไหมคะ นครนายก บ้านกูอยู่คลองหกกูไปนครนายกทำไมก่อน อันนี้ก็คือ ควายเลยไม่มีวัวผสม สุดท้ายเปิดแมปกลับบ้านอีก50กว่าโลคือจริงๆแล้วมันแปลกตั้งแต่ไหนรู้ป่ะคือเรามั่นใจมากว่าเราเปิดแมปกลับบ้าน สุดท้ายแล้วมันไปโผล่นครนายกได้ยังไง1 2ทางทำไมถึงเป็นอย่างนั้น3มันคือเป็นเพราะอะไรแม่ย่านางไม่ได้ไหว้ รถเพิ่งออกมาใหม่ GPS โทรศัพท์พังผีหลอกหรืออะไรคือตอนนี้ไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นงงไปหมดสับสนไปหมดแต่สุดท้ายน่ากลัวมากแต่ก็กลับถึงบ้านโดยปลอดภัยแต่มันก็เป็นเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นในวันนี้แปลกแต่ กลับถึงบ้านจริงๆเราควรจะถึงบ้านตั้งแต่ประมาณ6 โมงกว่าๆสรุปสุดท้ายเราถึงบ้านประมาณเกือบ3 ทุ่มแม่เป็นไปได้ยังไงไปหลงอยู่ในป่าเข้าคลองกับแม่2คนกับลูกอีกคนหนึ่ง แล้วบรรยากาศวังเวงไม่มีรถนี่นึกแล้วยังกลัวอยู่เลยนะยังขนหัวลุกเลยนะ ตอนที่รู้ว่าแบบเฮ้ยนี่มันไม่ใช่บ้านเราอะหันมองหน้ากันเลิ่กลั่กเลยนะว่าแบบเกิดอะไรขึ้นวะ แต่ก็กลับมาถึงบ้านตอนนี้ถึงบ้านแล้ว แล้วก็จะบอกว่าวันนี้ไม่ได้ไลฟ์นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้ต้องเดินทางไปเกาหลี วันนี้นะไม่ได้ไลฟ์นะ ส่วน
กดหยุดเลย คลิกไปแล้ว
เซรั่มกันแดดสั่งที่หน้าโปรไฟล์ได้ปกติเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะทุกคนที่ฟังมาจนถึงตอนนี้
ก่อนหยุดไปแล้ว